ห้อยดีๆห้อยดีๆลูก ห้อยดีๆ
ถ่ายรูปหน่อยเฮ็ดดีๆเออ โอ้ย
ขอบคุณมาลัยจากแม่แตนนะคะ
เกิดแนมไพ่
แม่ผู้ชายนั่นไม่ได้ลูก
มาเป็นอย่างมาเสามาสอยอย่างจ้าตอนเสาจ้า ตอนเช้าอะไรจ้า
ไม่
อีอย่างละบานนี่ อะไร อะไรแม่สิน
เครียด เครียด
จะมาเครียดอีหยัง
ตาสมตาหวานใส่พ่อเจม
โอ้ยก็ธรรมดาแหละเนาะเนาะเออ ก็เป็นกับแม่เนาะแม่เขาก็จะไปยิ้มใส่พอน่ะตัว เขาก็หักลูกคือเก้านั่นล่ะก็หนูเป็นลูกน่ะ เขาก็รักสิใครก็รักหนูหมดทั้งทุกคนนั่นแหละแม่สิน รักสิ ปู่ก็รักหนูแม่บีก็รักหนู เออ โอ้ยไม่ตัวนะ <laughs> วันนี้ไปนำไหนเนี่ยรู้หรือเปล่าไปนำไหน ชัยภูมิอำเภออะไร อำเภอคอนสาร อำเภอนี้ปลูกอะไรมากที่สุดรู้เปล่าปลูกหมาก
เซโลเล็ตแก้เมาแก้แห้ง
อ้ายมาเสียเลยนะ
โซเดียมแก้บวมโซเดียมนะคะเซ
มึงกินเข้าไปเพราะมึงบวมอยู่แล้ว กินเข้าไปเลยมึงบวมอยู่แล้ว ไปละเร็วๆอย่าเอื้อกันสูงไหล อย่าเอื้อกันสูงไหล <laughs> โอเคโอเคลูก หนูมี ทันอยู่หรอกว่าหนู การสาวออกฉาก เฮ็ดอย่างเฮ็ดอย่าง ไปอย่างมาอย่าง ระวังไว้ระวังไว้ โอ้ย ให้แน่ละเก่งหลาย เสียงหน่อย ซ้อมล่ำกันพร้อมด้วย
ถามยาว่ารับของยากบ่ยา สาธิตต้องจัดให้เพิ่นฟัง
สาธิตต้องจัด
ลงสาราบ้าเปล่าเห็นภาพยามเดินมา อ้ายเลย เจรจากันเรื่องมันบ่ทันแล้ว จักทำจังได
เห็นบอก
สร้างโต หัว บอกไปมักไอ้ผู้นี้ มันก็ประมาณนี้
หัวอยู่หันที่เลยเป็นตัวโกงหัวอยู่หันที่ซุ่มไห้อยู่เหกหัวน้ำมันที่พนเล่นก็บอกพนน่ะ แล้วบ่ได้ตัวซุ่มบิวอารมณ์กันอยู่นี่ตี ฉากนั้นแทนที่ซุ่มนี่ไห้มันน้ำตาลังเงี้ยอยู่เพิ่นก็พอเพิ่นเล่นตลกเสยอยู่พุ่นน่ะ ตายซุ่มมือหนึงหัวบัดลี่หัวกันเขาบักเบี้ยน
เอาเนาะมัน
โพดพ่อตัวลิงหน่อย ใครแน่ล่ะพี่น้องมื้อนี้แต่พ่อแน่นอนล่ะมื้อนี้ พุ่นน่ะนอนกับยา พุ่น
ดีลูกกัน